เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี ตำบลมะขามเตี้ย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะกัลยาณมิตร ที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในพิธีบูชาข้าวพระ ประกอบพิธีขอขมาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ซึ่งถือเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์จะนับจะประมาณมิได้ หลังจากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ทั้งยังได้น้อมนำภัตตาหารถวายแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานจำนวน สามสิบ กิโลกรัม ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ